ครับผมสวัสดีนะครับท่านที่ติดตามนะครับช่องเพชรดอกจานสตูดิโอนะครับผม เมื่อนี้นะครับเห็นขอกันเข้ามาหลายนะครับหลังที่ผมอ่า เฮ็ดคลิปอ่าลงแซมเสียงนะครับ อ่ามีคนขอแซมเสียงเข้ามานำนะครับ โอ้ขอแซมเสียงนำไปใส่นะครับให้ทักเขามาขอทาง Facebook นะครับเด้อ Facebook สิทธิพร เจริญสิงห์นะครับเดี๋ยวแจกให้นะครับเดี๋ยวเอาให้ฟรีๆนะครับผม อ่าเมื่อนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนนะครับเขียนกลองนะครับผมอ่าเป็นกลอง พื้นบ้านอีสานนะครับเป็นกลองที่ใช้ในวงดนตรีพื้นบ้านอีสานหรือวงโปงลางนะครับ อ่าบ่เว้าหลายนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอันดับแรกนะครับเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับโปรแกรมที่ผมใส่ก็คือ โปรแกรมอ่า คิวเบส นะครับ คิวเบส สิบจุดห้า นะครับ อ่าเปิดขึ้นมาเลยนะครับ ผนวกกับโปรแกรมอ่า คอนแทค ห้า นะครับนี่ก็จะเป็นรูป อ่า ลงติดตั้งไปนะครับ หาลงปลั๊กอินเนี่ยมัน ค้นหาพ้อกันได้นะครับ บัดที่นี้นะครับเฮากะ อ่าเข้ามาที่บริเวณแถบนี้ครับผมอาจจะบอกบ่ถูกได้เด้อ แล้วเฮากะ add instrument track นะครับอ่ามันก็จะขึ้นมาเลยครับนี่ถ้าว่าเฮาลงไว้แล้วนะครับปลั๊กอินของเฮา คอนแทค ห้า นะครับอ่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ add มานะครับ อ่า มันก็จะ ขึ้นโปรแกรม Kontakt มานะครับทีนี้เราก็เข้าไฟล์นะครับ ไฟล์แล้วก็โหลดนะครับ แล้วก็เสียงที่เฮาเฮ็ดเป็นแซมไว้นะครับเป็นแซมเสียงอีสานนะครับเฮาก็นำมาใส่อันนี้ผมเขียนไว้เลยนี่ เสียงเครื่องประกอบจังหวะอีสานห้ามย้ายนะนะครับ ก็คลิกนะครับ Open เข้ามานะครับ อ่าอันนี้เครื่องประกอบของเฮานี่ที่ผมเฮ็ดแซมไว้ อ่าเป็นเครื่องดนตรีอีสานนะครับ โอเคนะครับอ่า ทีนี้มันก็สิมาอยู่ในคอนแทคครับ อ่าเขียนไว้ก็ได้เนี่ยอ่าสมมุติ กล่องนะครับ อันดับแรกนะครับเฮาก็ เปิดอย่าลืมเปิดเมโทรนอมนะครับในการเขียนนะครับผมอาจจะบ่ได้เก่งทฤษฎีสากลนะครับผมก็ค้ำๆไปถือๆพิดๆไปนะครับ อ่า อ่าในความเร็วนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ tempo ที่หนึ่งร้อยแล้ววิธีเขียนนะครับอันดับแรกนะครับ อ่ากดที่ดินสอนี่ครับ สอแล้วก็มาล็อกนี่ครับ อ่าอย่าลืมอ่ากดอันนี้ใกล้บ่ครับเขาเอื้อนเขาอ่านว่าอย่างนี้ใกล้คืออย่างเนี้ยเออเพราะว่ามันสิอ่า เฮ็ดให้การเขียนนะครับสมมุติทำว่ากดนะครับอ่าสมมุติผมจิ้มดินสอไปนี่อ่ามันคลิกมันสิบ่ไปนะครับอันนี้มันคือสิลากว่าง่ายๆคือมันมันเป็นอิสระนะครับขนาดแต่หันกดไกลนี่มันสิล็อกไว้นะครับอ่า ก็จะล็อกไว้นะครับ ทีนี้แถบข้างบนนะครับแถบข้างบน อ่าให้เฮา เลื่อนมาซะนี่นะครับ แล้วก็กดตัวข้างล่างนะครับคลิกตับก็จะเป็นสี ฟ้านะครับอันนี้ซอยยังครับซอยให้อ่าเวลาเฮาฟังนะครับเฮาเขียนไปมันก็สิอยู่แค่ในห้องนี้นะครับคือหนึ่งห้องนะครับมันจะไม่ไปใน อ่า จะช่วยในการเขียนนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ เรามาเริ่มเขียนกลองกันนะครับ อ่า คลิกเข้าไปเลยครับ คลิกเข้าไปในช่อง ปั๊บ ผมแล้วบอกกับภาษากันอยู่ อ่า บ่เป็นหยังนะครับ อ่า สมมติเมื่อนี้เขาจะเขียนจังหวะลำเพลินนะครับ แล้วก็มาฟังเสียงที่เราแซมมาก่อนครับ อันดับแรกที่ผมจะเริ่มเขียนนะครับ ก็คือเสียงที่เป็นจังหวะตกนะครับ อ่า ทางดนตรีพื้นบ้านอีสานนั่นคือเสียงเกาะนะครับ หาเสียงเกาะกัน เสียงเกราะนะครับ เกราะ เกราะ เกาะ เกาะ เกาะอยู่ไสล่ะ อันนี้ค่าเบล อ่า อันนี้เกราะนะครับ อ่า อ่า ก็เขียนลงไปครับ นี่นับ นี่ห้องที่สองครับ ปั๊บ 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 อ่า ก็จะได้เสียง เสียงเกราะครับ อ่า ลองฟังเบิ่งครับ อ่า ลงพร้อมเมทรานอมนะครับ ต่อไปนะครับ เราได้เสียงเกราะแล้วก็เป็นเสียง เสียงลำมะนานะครับ หรือเสียงกลองตุ้มนะครับ เท่ากับมานับนะครับ ผมลืมบอกอันนี้ตั้งค่าเป็นอัน เออเนี่ยมันเป็นค่าอย่างของของมันนี่แหละ ผมก็บ่ได้เก่งทฤษฎีสากลเนาะ ให้มันเป็นหนึ่งทับสิบหกนะครับ อันนี้คือ เออ มันสิลง ซี ซี พอดีนะครับ หรือว่าอันใดที่มันมีขบเบ็ด มีโตขบเบ็ด เท่ากับจังมา เออ เอาย่อยไปอีกนะครับ คือหนึ่งห้องให้มัน เออ เขียนได้ สามสิบสอง บ่ อย่างนี้ล่ะ บ่จักคือกัน เออ แม่นอยู่ดอก นับใส่กันนะครับ อันนี้ก็เป็นสิบหกนะครับ ก็คือห้องย่อย อ่า ห้องละสี่นะครับ เขียนได้ห้องละสี่ อ่า สมมติเขา อ่า ได้เกราะแล้วครับ บัดนี้เขามาลงกองตุ้มนะครับ ทึมทึม นะ ผมก็นับไปสิอะไรเนี่ย ผมก็บ่ฮู้หยังดอก ก็นับไป นับขีดเอาไป ตึม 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 งั้นว่าล่ะ เอาฟังมาก่อน บ่เสียหายครับ อ่า ทีนี้ก็ลงตัวนี้ครับ โป๊ะ ทึม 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 โป๊ะ ทึม ถึงบ่ได้กี่ถือบ่ได้ นี่นะครับ อ่า นี่ลองเบิ่งนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า อันนี้เขาได้เกราะกับกองตุ้มนะครับ ต่อไปเป็นเสียงชิงนะครับ ชิงเป็นจังหวะอัตราชั้นเดียวนะครับ ตีชิงฉับนะครับ ชิงชั้นเดียวอยู่ใส่ละชิง อ่า ชิงฉับ อ่า อันนี้เขากับ อันนี้น่าจะเป็นชิง อันนี้น่าจะเป็นฉับ เมืองหน้าครับก็ผมก็ทดลองไปสิครับที่แรกผมเดี๋ยวนี้ก็ยังทดลองคือเก่านะครับ กับบ่เซียนนะครับ ก็หัดเขียนไป ผมบ่ใส่อันมิดี้นะครับ เพราะว่าลางเที่ยมันดีเลย์มันบ่ตรงนะครับ อันนี้เขาเขียนไปเขาก็นับไปนำนะครับ อันนี้บ่ถือบ่ถือ อันนี้นี่น่าจะเขียน เขียนซะนี่นะครับ อ่าคำว่าชิงชับก็ชับชิง เอ้าบ่แม่นบ่แม่นขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ อันนี้น่าสิแม่น อ้าวลองนับเบิ่งดูเพราะว่ามันเป็นจังหวะตกเนาะเชิงฉับ เบิ่งนะหากว่าถือเขากะมีเทคนิคอยู่ครับเดี๋ยวจะบอกเทคนิค อ่า อ่าถูกต้องนะครับชิงฉับนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นยกนี่เป็นตกนะครับ ตกยกตกต่อไปก็ฉาบเล็กนะครับ ฉาบเล็กใส่นี่ครับ อ่าช่วงช่วงหันอันไหนที่มันเสียงช่วงมันยาวนะครับเขาก็เขียนลากไปนะครับ ดึงไปนะครับหันเขาเขียนแค่ แค่แค่นี้นะครับมันก็สิบ่สุดเสียงที่เอ่อเฮาแซมไว้นะครับที่มันมีเอ่อที่มันมีไฟเสียงแซมไว้นะครับเพราะนั้นก็เขียนครบอ่าลองฟังมั้งครับ อ่า ต่อไปแม่นหยังบัดนี้ ต่อไปเป็นเสียงกลองนะครับเสียงกลอง เสียงกลองนี่ห้องสุดท้ายมันต้องติงจะติงติงติดิ่งติดิ่งติงเนาะ อันนั้นก็ไล่ครับ อ่านี่ผมตั้งแซมกลองไว้ เสียงจะติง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 อ่า ติงอันนี้ติงไหนที่อยู่นี่ เบิ่งนะผมก็ทดลองไปซะนี่แหละครับ อ่าดูละ อ่านะที่มัน อ่าติงจะ ติง ตึง จือดึง จือ มาแมน จือ ดึง ตึมถือว่า อ่าลองฟังเบิ่ง อ่า นี่เรียบร้อยครับ จังหวัดลำเพิ่น อ่าสมมติบัดนี้นี่เฮ็ดจังไดต่อบัดนี้ครับบัดนี้ยามสมมุติเราสิเฮ็ดเป็นลายไปหยังเนาะเออมันก็บ่ได้ตีแต่หม้องนี้หม้องเดียวนะครับเราก็ใช้วิธีการก๊อปเลยครับ ง่ายๆนะครับนิสัยคนไทยนะครับคัดลอกนะครับอันนี้ก็เอาออกก่อนครับบัด ก็คลิกตัวนี้นะครับ คัดลอกนะครับ คอนโทรล C แล้วก็คลิกไปใส่นี้ปั๊บมาสิเห็นมันซ้ำนี่ ปึ๊บอันนี้ก็เอาลากไปอีกพร้อมกันอีก คอนโทรล C ปั๊บ แต่ว่าคันหันเฮาบ่ได้อันเฮ็ดใกล้ไว้มันบ่ตรงนะครับมันสิเฮ็ดให้ห้องเฮาคลาดเคลื่อนนะครับวิธีการก็คือครอบทั้งหมดนะครับแล้วก็กด Q นะครับ มันจะจัดห้องเองนะครับแล้วมันจะตรงอลองฟังดูนะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับ การเขียนกลองนะครับในโปรแกรม Cubase นะครับผนวกกับโปรแกรม คอนแทค ห้า นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผู้ใดสงสัยหยังนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับใต้คอมเมนต์นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผมแล้วก็ผู้ใดอยากได้แซมเสียงกลองอีสานก็ทักเข้ามาทาง Facebook ได้นะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ